สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ครัวแม่ผึ้งมีวิธีการเลือกซื้อกระทะเทฟลอน แล้วก็กระทะเคลือบต่างๆแบบง่ายๆมาฝากค่ะ อันดับแรกที่ทุกท่านต้องพิจารณาดูก็คือความหนาของวัสดุที่ใช้เคลือบค่ะ เพราะจะมีผลต่อการใช้งานแล้วก็การนำพาความร้อน ถ้าเคลือบแบบหนาก็จะมีความทนทานใช้งานได้นานเลยค่ะ ต่อมาเราก็ต้องมาดูเรื่องความเร็วในการถ่ายเทความร้อน กระทะแต่ละแบบนะคะ ก็ทำจากวัสดุที่แตกต่างกัน บางยี่ห้อเขาก็จะมีฮอตสปอตอยู่ตรงกลางนะคะ ทำให้เรารู้ระดับความร้อนที่เหมาะสมได้ อีกหนึ่งข้อที่ทุกท่านต้องดูนะคะ ก็คือขนาดแล้วก็น้ำหนักของกระทะที่เหมาะสมกับการใช้งานของแต่ละท่านค่ะ นี่ค่ะ ปัจจุบันเรามีเตาหลากหลายประเภทนะคะ เขาก็จะมีบอกไว้เลยค่ะว่าใช้กับเตาประเภทไหนได้บ้าง ข้อต่อมาก็ต้องดูเรื่องความสะดวกในการทำความสะอาดนะคะ ข้อจำกัดของกระทะแต่ละแบบก็แตกต่างกัน บางยี่ห้อก็ต้องดูแลเป็นพิเศษเลยนะคะ ไม่งั้นกระทะก็จะเสียหายได้ แม่ผึ้งได้ทำคลิปแบ่งปันวิธีการทำความสะอาดกระทะเทฟลอนแบบง่ายๆไว้นะคะ ทุกท่านสามารถเข้าไปดูก่อนที่จะใช้กระทะได้เลยค่ะ ข้อสุดท้ายเราก็ต้องมาพิจารณาดูที่ราคาที่เหมาะสม แล้วก็ยี่ห้อที่มีมาตรฐานรับรอง เราก็จะได้ใช้กระทะนะคะทำอาหารได้อย่างสบายใจ วันนี้แม่ผึ้งก็ได้พาทุกท่านมาเดินดูกระทะนะคะ ที่ห้าง ikea ค่ะ ก็จะมีกระทะนะคะ หลากหลายแบบหลากหลายราคาให้เลือกชมกันอย่างเพลิดเพลินเลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามครัวแม่ผึ้งนะคะ พบกับเมนูอร่อยแล้วก็เคล็ดลับในครัวอีกมากมายเลยค่ะ